สวัสดีครับ ฟิวนี่ พี่น้อง อันนี้ก็แอปเปิล มื้อนี้บ่ได้อยู่สวนบึงกาฬเด้อครับ มื้อนี้อยู่ระยอง
หม่องที่ปลูกไว้ทดลอง
อันนี้ผมทดลองปลูกอยู่ระยอง มื้อนี้สิมาเบิ่ง พามาเบิ่งตอนกิ่งแอปเปิลที่ปลูกไว้ ที่ตอนกิ่งว่าสิขยายพันธุ์นี่ ตอนนี้ตอนแล้วได้ 10 กว่ามื้อ มันก็เริ่มมียอดออกมาข้างๆ ตัวนี้ อันนี้บ่แม่นบ่ออกดอก
สัญญาณดีหรือว่าไม่ดีเนี่ย
ส่วนตัว
จากการที่มียอดแตกออกมาเนี่ย
ส่วนตัวผมคิดว่าดี เพราะว่าระบบรากเขาเริ่มหาอาหารได้ มันก็เลยมียอดแตกครับ อันนี้ตอนไว้อยู่นี่ประมาณ 30
ประมาณ 30
30 ผมบ่ได้ตอนเด้อครับ พุ่นคนตอนเป็นมือกล้องอยู่ เพิ่นเป็นคนตอน ผมเป็นคน
แล้วที่เรา เจียงนะ ถ้าปลูกทดลองนี่ มันมีดอกออกให้เบิ่งได้บ่
อันนี้มีอยู่ครับ
ดอก
นี่ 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 นี่
ดอกให้
นี่ นี่ มา มานี่ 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 เดี๋ยว
คือต้นไว้ปลูกไว้ทดลอง ไว้ปลูกไว้ศึกษา
นี่ แม่
แอปเปิ้ล
แม่ นี่
ไหน ไหนดอก
นี่ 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 ดอก อันนี้ก็ดอกนี่
ศึกษา เพราะว่ามันเป็นพันธุ์ เพราะว่ามันเป็นผลไม้แบบใหม่ออกมาก็เลย ไหนดอก นี่เหรอ
นี่ไง
ดอกน้อยแท้
อันนี้มันออกดอกหลายเทื่อแล้ว แต่ว่ามันบ่ติด มันเคยติดอยู่ดอก ลูกหนึ่งมั้ง เคยติดอยู่ลูกหนึ่ง แต่ว่ามันลูกบ่ใหญ่แล้ว มันก็ร่วงไป
ไม่เป็นไร เราเอาปลูกไว้ศึกษา เราปลูกไว้เรียนรู้
อันนี้ผมซื้อกิ่งตอนมาครับ อยู่สวนอยู่บึงกาฬกะ อันนั้นทั้งเบิดกะเป็นกิ่งตอน นี่ ถามว่า พอตอนแล้วปุ๊บ นี่เห็นบ่ ครับ นี่
สวน บ้านสวนณัฐธิญาที่เอาลงไปปลูกนี่ก็คือ
กิ่งตอนทั้งหมด
ก็มาพร้อมกัน
แม่น มาพร้อมกัน เดียวกัน ครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดเดียวกันกับที่อยู่สวนอยู่บึงกาฬ แต่ว่าผมว่าน่าจะเกิดจากสภาพดิน เพราะว่าดินอยู่นี่มันเป็นดินเหลือง ดินเหนียว ผสมลูกรัง แล้วก็เวลาหดน้ำมันบ่ค่อยลง แล้วก็ธาตุอาหารมันน่าสิบ่ค่อยดีอะครับ บ่ค่อยมี มันก็เลยถามว่าให้งามส่ำอยู่สวนพุ้นบ่ ก็มันก็บ่งามส่ำ แต่ว่าผมก็เอาแค่ว่าตอนกิ่งไว้ไปขยายพันธุ์ต่อ แล้วก็ศึกษาครับอยู่นี่
ศึกษาเรียนรู้
แม่นครับ อยู่นี่ผมปลูกไว้อยู่ห้าต้น แล้วว่า แต่ก็อยู่บ้านอยู่ในระยองนี่ก็มีอีกต้นหนึ่ง แต่ว่าอยู่ในบ้านหั่นมันงามกว่านี้ มันสิงาม มันสิเขียวกว่านี้ เพราะว่าน่าจะเกิดจากสภาพดินนั่นแหละ ครับ ก็พยายามดูแลอยู่ แต่ว่าบางเทื่อผมบ่ค่อยได้อยู่ บางเทื่อขึ้นไปสวนอยู่บึงกาฬ ก็เลยลูกเพิ่นบ่ค่อยได้เบิ่งให้ปานใด แต่ว่าก็ยังไคอยู่ดอก เพิ่นหดน้ำให้
แต่ว่าการที่ตอนแล้วก็ มันก็มีออกมา
แม่น
ไหนชี้กิ่งให้หน่อยพ่อ
นี่ นี่ดูกิ่งล่างนี่ก็ได้นี่
ไหนกิ่งไหน
นี่นี่นี่ อันนี้ตอนนี้มันบ่นี่เด้มันมีเริ่มมียอดออกมานี่ แสดงว่าระบบรากเขาเริ่มหากินได้แล้วก็แม่ดูตรงนี้ นี่ ใบอ่อนมันก็ยังแตกอยู่แล้วก็ใบมันก็ยังเขียวแสดงว่า ระบบรากมันเริ่มเดินแล้วอันนี้คิดเองนะ แต่ว่าก็ไม่รู้นี่แม่ดูตรงนี้ดิ นี่อันนี้เห็นไหม นี่มันเริ่มแตกยอดมาแสดงว่าระบบรากตัวเนี้ย มันเริ่มออกมาแล้วเริ่มหากินได้แล้วมันก็เลยทำให้ ไม่เหี่ยว
โอเค
นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวจังใดคลิปนี้ก็ ผู้รู้ก็ฝากแนะนำผมในเด้อครับผมก็เดี๋ยวผมจะได้ทดลองไปเรื่อยๆแหละแต่ว่าก็อยากก็ขอความรู้จากผู้รู้เนี่ยครับขอบคุณมากครับ